สาวใหญ่ดีใจลั่นงานศพ ถูกรางวัลที่ 1 รู้ที่มาของโชคต้องทำบุญใหญ่ ขอแสดงความยินดีสาวใหญ่ดีใจลั่นงานศพ หลังรู้ผลถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ 6 ล้านบาท รู้ที่มาของโชคถึงกับต้องทำบุญใหญ่ให้พ่อ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 66 โดยผลการออกรางวัล รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 251097 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 265055 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 280092 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 91 ล่าสุดเพจ Facebook บ้านฉันเมืองคง ได้โพสต์ภาพผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 พร้อมข้อความว่า เอาแล้วมาจนได้รางวัลที่ 1 พี่น้องบ้านหนองเสากี่ อำเภอคง นครราชสีมา กับรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ เป็นเศรษฐีใหม่ข้ามวัน จำลูกหลานได้ไหมเนาะโดยทางเพจยังบอกอีกว่า หญิงท่านนี้ถูกรางวัลใหญ่ เพราะพ่อให้โชค ขณะที่พ่อเสีย คนในบ้านก็ถูกลอตเตอรี่ เสียใจและดีใจในคราวเดียวกัน